กลางตลาดเก่าเยาวราช เสียงผู้คนจอเจปนะกับกลิ่นอาหารร้อนระอุ แสงแดดสะท้อนกระเบื้องหลังคาสีซีดจนแสบตา เหมยเดินฝ่าฝูงชน กระโปรงสีขาวปลิวสะบัดในลมร้อน ในมือเธอถือกล่องข้าวใบเล็ก เธอมาหยุดตรงหน้าชายเร่ร่อนข้างถังขยะ ชายคนนั้นผิวคล้ำผมยาวรุงรังเต็มไปด้วยฝุ่น เสื้อผ้าขาดวิ่นจนเห็นเนื้อหนัง เขากำลังก้มหน้ากินข้าวเหนียวที่เก็บจากพื้น เหมยยื่นกล่องข้าวให้โดยไม่พูดอะไร ชายคนนั้นเงยหน้าขึ้น สายตาคมกริบประสานกับเธอ แววตาของเขาไม่ได้มีความสิ้นหวังเหมือนขอทานทั่วไป มันกลับนิ่งเย็นชาและแฝงแววประหลาด หญิงสาวใจสั่นเล็กน้อย แต่เธอก็ฝืนยิ้ม กินสิฉันทำมาให้ ชายคนนั้นรับกล่องไป นิ้วมือของเขาขาวสะอาดผิดกับเสื้อผ้าเน่าเปื่อย เหมยมองนิ้วนั้นแล้วใจหวิว ราวกับมันไม่ใช่มือของขอทาน แต่เป็นมือของใครบางคนที่เธอคุ้นเคยในข่าวธุรกิจ เสียงแม่ค้าข้างทางตะโกนแขวะ จะเอาขอทานเป็นผัวเหรือหนู เสียงหัวเราะเย้ยหยันดังรอบตลาด เหมยหน้าแดง หัวใจเต้นแรงด้วยความอายและโกรธ แต่ชายคนนั้นยังคงนั่งนิ่ง เขายกกล่องข้าวขึ้น กัดคำแรกด้วยท่าทางสงบ ไม่มีแม้แต่รอยยิ้มตอบโต้ แต่เพียงวินาทีนั้นเอง เหมยก็ได้กลิ่นหอมจางๆจากตัวเขา ไม่ใช่กลิ่นเน่าเหม็นของถังขยะ แต่เป็นกลิ่นน้ำหอมแบรนด์หรู ที่เธอเคยได้กลิ่นเฉพาะในงานเลี้ยงไฮโซ ขนที่ต้นคอเธอลุกชัน ภาพในหัวตีกันยุ่งเหยิง ขอทานคนนี้เขาคือใครกันแน่ ก่อนที่เธอจะทันได้ถามอะไร ชายคนนั้นวางกล่องข้าวลงข้างๆ แล้วค่อยๆลุกขึ้น เสียงรองเท้าหนังขัดเงากระทบพื้นหินเก่า คนทั้งตลาดหันมองเป็นตาเดียว ขอทานคนนี้ใส่รองเท้าหนัง เสื้อผ้าที่ดูขาดขาดเริ่มหลุดร่วงจากตัวเขา เหมือนเป็นเพียงเศษผ้าที่คลุมไว้ ภายในเสื้อผ้านั้น ภายในเสื้อผ้านั้น เป็นสูทแบรนด์ดังสั่งตัดพิเศษ เนื้อผ้าเนียนเรียบแนบลำตัว กระดุมทองคำแท้สะท้อนแดดวูบวาบ เนคไทผ้าซาตินหรูผูกแน่นแป๊ก ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบราวกับหลุดออกมาจากนิตยสาร เสียงผู้คนเงียบสนิท เหมยยืนนิ่งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ขาแข็งทื่อ ชายคนนั้นปลายตามองแม่ค้าปากเสีย เพียงแค่สายตาเดียว แม่ค้าคนนั้นก็หน้าซีดหัวไหล่ห่อ ผมเป็นใครใครๆก็รู้ดี น้ำเสียงของเขานุ่มลึก แต่ก้องสะท้อนกึกก้องในใจทุกคน เขาค่อยๆหยิบป้ายโลหะเล็กๆจากกระเป๋า เป็นนามบัตรทองคำสลักชื่อ ลู่เซียน ชื่อที่ดังที่สุดในวงการธุรกิจเอเชีย มหาเศรษฐีผู้ถือหุ้นใหญ่ของหลายบริษัท ผู้ชายที่ไม่มีใครกล้าดูถูก ลู่เซียนส่งนามบัตรให้เหมย ปลายนิ้วสัมผัสกันเพียงแผ่วเบา แต่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนหัวใจหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม ขอบคุณที่ให้ข้าวมีในอนาคตของผม เขากระซิบ รอยยิ้มบางๆผุดบนมุมปาก เสียงฮือฮาสั่นสะเทือนไปทั่วตลาด เหมยยืนอึ้ง ร่างกายเธอเย็นวาบเหมือนถูกสาดน้ำแข็งใส่ แต่หัวใจกลับร้อนเผา สายตาของเขาไม่ใช่สายตาล้อเล่น มันคือสายตาของคนที่ตัดสินใจไปแล้ว และนั่นคือจุดเริ่มต้น และนั่นคือจุดเริ่มต้น ของเรื่องราวที่เหมยไม่เคยคาดคิดในชีวิต เธอก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว ขาแทบจะล้มลงกับพื้น หัวใจเต้นโครมครามจนได้ยินเสียงชัด ลู่เซียนก้าวเข้ามาใกล้อีกก้าว ทุกสายตาในตลาดจับจ้อง เธอได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง เขาก้มลงเล็กน้อย ใบหน้าคมคายอยู่ห่างเพียงฝ่ามือ หรือคุณกลัวที่จะเป็นเมียของขอทาน คำพูดนั้นแทงลึกเข้าไปในใจ แต่สายตาของเขากลับอ่อนโยน ไม่มีร่องรอยเยาะเย้ย เหมยเม้มริมฝีปากแน่น ร่างกายสั่นเทิ้ม เธอไม่รู้ว่าเพราะความกลัวหรือความหวั่นไหว ลู่เซียนยื่นมือออกมา นิ้วเรียวยาว แข็งแรง แต่ปลายเล็บสะอาดกว่าคนทั่วไป เดินไปกับผม น้ำเสียงของเขาเย็นสงบ แต่แฝงแรงกดดันจนเหมยต้องเงยหน้าขึ้นสบตา ภาพสะท้อนในดวงตาของเขา ไม่ใช่ขอทาน แต่คือชายผู้ครอบครองโลกทั้งใบ กลิ่นหอมอ่อนๆของน้ำหอมผสมกับอากาศร้อนทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าสู่วังวนที่ไม่มีทางหนี และเธอก็ค่อยๆยื่นมือไปแตะปลายนิ้วของเขา ปลายนิ้วสัมผัสกันเพียงครู่เดียว กระแสวูบวาบแล่นขึ้นมาตามแขน เหมือนกระแสไฟฟ้าซึมลึกเข้าหัวใจ มือของเขาอบอุ่น แต่กลับทำให้เธอเย็นวาบไปทั้งตัว เหมือนถูกเปิดประตูสู่โลกอีกใบ เสียงรองเท้าหนังของลู่เซียนกระทบพื้นหินอย่างหนักแน่น เขาก้าวนำเธอไปช้าๆ ฝูงชนสองข้างทางหลีกทางให้ราวกับต้องมนต์ เหมยเดินตามไปโดยไม่รู้ตัว เหมือนหัวใจถูกใครบางคนจูงไปข้างหน้า สองขาของเธอก้าวไป โดยที่ใจยังสั่นระรัว สายลมร้อนๆพัดกระทบผิว แต่เธอกลับรู้สึกเหมือนมีหมอกหนาโอบล้อม โลกทั้งใบเงียบลงเหลือเพียงเสียงหัวใจของตัวเอง ข้างหน้าคือรถยนต์สีดำเงาวับ ประตูถูกเปิดออกโดยชายในชุดสูทดำที่ยืนรออยู่ก่อนแล้ว ชายคนนั้นโค้งให้อย่างนอบน้อม เหมือนกำลังต้อนรับแขกคนสำคัญ สายตาหลบต่ำไม่กล้ามองหน้าเธอ เหมยยืนมองรถหรูตรงหน้า มันแตกต่างจากถังขยะที่ชายคนนั้นเคยนั่ง ราวกับเธอกำลังยืนอยู่คนละโลก ลู่เซียนจับมือเธอแน่นขึ้น น้ำเสียงเขานุ่มแต่หนักแน่น ไปกับผมเถอะแล้วคุณจะไม่มีวันถูกดูถูกอีกต่อไป คำพูดนั้น สะท้อนกึกก้องในใจเหมย เธอก้าวขึ้นรถไปทั้งที่ขาแทบไร้เรี่ยวแรง ภายในรถหรูเงียบสงัด กลิ่นหนังแท้ผสมกับกลิ่นหอมจางๆ ทำให้เธอหายใจติดขัด ลู่เซียนนั่งลงข้างๆ เขาหันมามองเธอเต็มตา ตั้งแต่วันนี้ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีก คำพูดนั้นดังแผ่วเบา แต่หนักแน่นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจ เหมอกลืนน้ำลายลงคออย่างยากเย็น ภายในรถเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจของเธอ ลู่เซียนเอื้อมมือไปจับสายเบลให้เธอ มือของเขาแนบลงบนหัวไหล่เบาๆ สัมผัสนั้นทำให้เธอสะดุ้งเล็กน้อย แต่เขากลับมองด้วยสายตาที่มั่นคง ผมไม่ใช่คนที่ปล่อยให้ใครมาดูถูกเมียตัวเองได้ คำว่าเมียตัวเอง ทำให้เลือดในกายเธอสูบฉีดแรงจนหน้าแดงซ่าน เหมยเบือนหน้าหนีไปทางหน้าต่าง ภาพถนนเยาวราชฉายผ่านสายตา เสียงเครื่องยนต์เงียบกริบ มีเพียงความเงียบระหว่างคนสองคน เหมยนั่งนิ่งเหมือนถูกสะกด แต่หัวใจกลับเต้นโครมครามราวกับจะทะลุอก เธอรู้สึกเหมือนกำลังจะก้าวเข้าสู่เกมที่ไม่รู้กติกา รถเคลื่อนตัวออกจากตลาด ทิ้งเสียงซุบซิบและสายตานับร้อยไว้เบื้องหลัง เธอกำลังนั่งอยู่ข้างชายที่ทั้งเมืองต่างเกรงขาม และเธอก็ไม่รู้เลย ว่าข้างหน้าจะต้องเจอกับอะไร รถเลี้ยวเข้าสู่ถนนสายใหญ่ ตึกสูงระฟ้าเรียงรายสองข้างทาง เงาสะท้อนกระจกบานใหญ่ แลบวาบเข้าตาเธอ เหมยหลับตาลงชั่วครู่ พยายามสงบสติที่วูบไหวในอก แต่ภาพใบหน้าของลู่เซียนยังคงชัดเจน เขานั่งข้างเธอ แขนพาดพนักอย่างสบาย ราวกับโลกทั้งใบนี้อยู่ในกำมือ เสียงนาฬิกาข้อมือหรูของเขาดังแผ่ว แต่กลับดังก้องในหูเหมย แต่ละวินาทีราวกับยืดยาวเกินจริง คุณกำลังคิดอะไรอยู่ เสียงทุ้มต่ำดังขึ้นข้างหูเธอ เหมือนเขารู้ทันทุกความคิด เธอลืมตาขึ้นทันที สบกับสายตาคมกริบคู่นั้น ที่มองตรงมาไม่กระพริบ ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเป็นฉัน เสียงเธอเบาจนแทบเป็นกระซิบ แต่เธอรู้ว่าเขาได้ยิน ลู่เซียนยิ้มมุมปาก สายตานั้นยังคงไม่เปลี่ยน เพราะคุณไม่กลัวผม คำตอบนั้นทำให้เธอใจสถาน เธอมองเขาในระยะประชิด หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงจังหวะเลือดในกาย และในวินาทีนั้นเอง รถก็หยุดลงอย่างกระทันหัน แรงกระตุกทำให้ร่างเธอเอนมาข้างหน้า แต่แขนของลู่เซียนยื่นมารับไว้ทัน แขนเขาแข็งแรงแน่นหนา เธอเงยหน้าขึ้น สายตาของเขายังคงนิ่งสนิท ไม่มีแววตกใจเลยสักนิด กระจกรถเลื่อนลงช้าๆเสียงของบอดี้การ์ดดังแทรกเข้ามา มีคนขวางถนนครับคุณลู่ ลู่เซียนไม่ตอบ แต่ดวงตาเขาวาวขึ้นเหมือนแสงกระพริบ เขาดันประตูเปิดออก แสงแดดส่องวาบเข้ามาภายในรถ อากาศร้อนจัดปะทะผิวเธอ แต่เหมยกลับรู้สึกเย็นเยือก เธอมองออกไปนอกรถ กลางถนน มีชายชุดดำยืนอยู่ ใบหน้าเขาถูกปิดด้วยหน้ากากสีเงิน ในมือนั้นถือปืนพกสีดำสนิท เล็งตรงมาที่ตัวลู่เซียน เหมยเบิกตากว้าง เสียงหัวใจเธอหยุดเต้นไปชั่วขณะ ชายขอทานที่เธอช่วยกำลังถูกปืนจ่อหน้า แต่สิ่งที่เกิดขึ้นถัดจากนั้นทำให้เธอแทบลืมหายใจ ลู่เซียนยกมือขึ้นช้าๆ แต่ไม่ใช่เพื่อยอมจำนน เขายกนิ้วชี้เพียงข้างเดียว ปลายนิ้วนั้นชี้ไปที่ชายชุดดำ สายตาเขาเย็นจัด เหมือนน้ำแข็งที่ไม่มีวันละลาย และในเสี้ยววินาที เสียงปืนดังเปรี้ยงขึ้นจากข้างถนน ไม่ใช่จากปืนของชายชุดดำ แต่เป็นจากเงาดำที่พุ่งออกมาจากซอย กระสุนเฉียดผ่านแก้มชายสวมหน้ากาก เขาสะดุ้งเฮือกแล้วล้มลงกับพื้น เหมยมองตาค้าง มือเธอกำแน่นจนเล็บจิกเข้าฝ่ามือ เลือดในร่างแทบหยุดไหล ชายในหน้ากากกระเสือกกระสน ก่อนจะถูกบอดี้การ์ดในชุดสูทสีดำสี่ห้าคนกรูกันเข้าจับ ท่ามกลางเสียงสั่งการสั้นๆของลู่เซียน เขาหันกลับมามองเหมย แววตาเขานิ่งสงบ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ขอโทษที่ต้องให้คุณเห็นฉากแบบนี้ เสียงของเขานุ่มแต่แฝงด้วยแรงอำนาจ เหมยอ้าปากจะพูด แต่เสียงก็หายไปในลำคอ เธอขยับตัวช้าๆ โลกของผู้ชายคนนี้ มันอันตรายกว่าที่เธอเคยคิดไว้มากนัก ลู่เซียนเอื้อมมือมาจับแขนเธอเบาๆ สัมผัสนั้นอ่อนโยน แต่กลับทำให้หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบระเบิด อย่ากลัว เสียงเขาต่ำและมั่นคง ตราบใดที่คุณอยู่กับผม ไม่มีใครทำอะไรคุณได้ เหมยมองลึกเข้าไปในดวงตาคู่นั้น แววตาเขาไม่ใช่คำปลอบ แต่คือคำสัญญาที่หนักแน่น บอดี้การ์ดกลับเข้ามานั่งประจำที่ รถคันหรูเคลื่อนตัวออกจากถนน เสียงเครื่องยนต์กลับมาเงียบสงบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมยหลับตาลง แต่ในใจยังคงหวั่นไหว ความรู้สึกเหมือนตกอยู่ในเกมที่ไม่มีทางถอย ลู่เซียนหันมามองเธออีกครั้ง ปลายนิ้วเขาแตะลงบนหลังมือเธอเบาๆ ยินดีต้อนรับสู่โลกของผม คำพูดนั้น กลายเป็นเสียงก้องสะท้อนในใจ และเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างที่เธอไม่เคยคาดฝัน รถแล่นฝ่ากลางมหานคร ตึกระฟ้าสะท้อนแสงแดดระยิบระยับ เสียงคลื่นเมืองดังแผ่วอยู่ไกลๆ เหมยยังคงนั่งนิ่ง มือนิ่งอยู่ใต้สัมผัสปลายนิ้วของลู่เซียน หัวใจเธอกระหน่ำรัวจนแทบหลุดออกจากอก เขายังคงจ้องเธอ สายตานั้นหนักแน่นจนเธอไม่กล้าหลบ ทำไมถึงต้องเป็นฉัน เธอกระซิบถาม ลู่เซียนเอนตัวพิงเบาะสายตาเขายังคงอ่อนลึก เพราะคุณคือคนเดียวที่มองผมโดยไม่หวังผล คำตอบนั้นทำให้เธอชะงัก ความคิดทุกอย่างหยุดนิ่ง เธอไม่ทันได้ตั้งคำถามต่อ รถคันหรูค่อยๆชะลอตัว หน้าตึกกระจกสูงตระหง่านกลางกรุงเทพ เงาสะท้อนตึกนั้นฉายภาพลู่เซียนกับเธออยู่ข้างใน บอดี้การ์ดเดินมาเปิดประตู ลู่เซียนจับมือเธอไว้แน่น จากนี้ไปคุณคือภรรยาของผม เหมยตกตะลึง คำพูดนั้นหนักกว่ากระสุนปืนที่เธอได้ยินก่อนหน้านี้ โลกทั้งใบหยุดหมุนชั่วขณะ เขาก้าวลงจากรถพร้อมกับดึงเธอไปข้างๆ ฝูงนักข่าวและกล้องนับสิบหันขวับ แฟลชจากกล้องสาดใส่ราวสายฟ้าแลบ เสียงนักข่าวตะโกนถามดังระงม ใช่แฟนใหม่ของคุณลู่หรือเปล่า ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร แต่งงานแล้วจริงหรือ ลู่เซียนไม่ตอบใคร เขาเพียงกระชับมือเธอแน่นขึ้น ร่างสูงของเขาแผ่รังสีอำนาจจนฝูงชนถอยห่าง เหมยยืนข้างเขา ขาสั่นไหวแต่เธอกัดฟันแน่น สายตาทุกคู่จับจ้องเธอไม่สามารถถอยหนี ลู่เซียนโน้มตัวลง กระซิบใกล้ข้างหูเธอ ยิ้ม แค่ยิ้มไว้ เธอหันไปสบตาเขา แววตานั้นเต็มไปด้วยความหมายที่เธออ่านไม่ออก แต่เธอก็ฝืนยิ้มออกมา ทันใดนั้นเอง เสียงเฮลิคอปเตอร์ดังสนั่นบนท้องฟ้า เหมยเงยหน้ามองอย่างตกใจ โลโก้บริษัทใหญ่ที่สุดในเอเชียประดับข้างลำตัวเฮลิคอปเตอร์ และทุกคนต่างรู้ในเสี้ยวนาทีนั้น ว่าผู้หญิงธรรมดาอย่างเธอ กำลังจะก้าวเข้าไปสู่โลกที่เต็มไปด้วยอำนาจเงินตราและความลับ เสียงเฮลิคอปเตอร์ค่อยๆเลือนหายไปบนฟ้า ผู้คนค่อยๆสงบลง นักข่าวลดกล้องลงทีละคน ลู่เซียนหันมามองเธอ สายตาของเขานิ่งลึกและมั่นคง จากนี้ไปคุณจะไม่ต้องเดินคนเดียวอีก คำพูดนั้นดังสะท้อนในใจเหมย เธอมองมือที่เขายังจับไว้แน่น ความอุ่นนั้นเหมือนหลอมละลายความกลัวในใจเธอ เธอหันไปมองตึกกระจกสูงตรงหน้า มันสะท้อนภาพเธอกับเขาเคียงข้างกัน ไม่ใช่หญิงสาวธรรมดากับขอทาน แต่เป็นภรรยาของชายผู้กุมอำนาจแห่งเอเชีย เธอสูดหายใจลึก ยกยิ้มบางๆขึ้นอย่างกล้าหาญ หัวใจเต้นช้าและมั่นคง เพราะในที่สุด เธอก็เข้าใจแล้วว่า ชีวิตที่แท้จริงของเธอเพิ่งจะเริ่มต้น ลู่เซียนพยักหน้าเบาๆ ก่อนจะก้าวข้างเธอ เดินเข้าไปในโลกใหม่ที่พวกเขาจะเผชิญไปด้วยกัน